วัสดีชาวราศีธนูทุกท่านนะครับผมก็ขอทำนายดวงชะตาความรักของชาวราศีธนูตั้งแต่วันที่ สิบห้า ถึง สามสิบ เมษายนนะครับว่าความรักของชาวราศีธนูจะเป็นเช่นไรนะครับผม และนี่ก็เป็นการทำนายดวงความรักทั่วๆไปนะครับไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่งซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงสำหรับคุณก็ได้นะครับ และสำหรับใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวกับผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับรายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกันนะครับผม ก็เริ่มดูความรักของชาวราศีธนูเดือนเมษายน อี พี หลังกันดีกว่านะครับว่าจะเป็นเช่นไรกันบ้าง มาเริ่มที่ไพ่ใบแรกกันก่อนเลยนะครับเป็นไพ่ The Lover เข้ามานะครับนั่นหมายถึงว่าความรักของคนนึงที่เขากำลังทำเพื่อคนที่เขารักอยู่อ่ะ ฉันไพ่ใบนี้บ่งบอกความรู้สึกของชาวราศีธนูท่านเหมือนกับตอนนี้ คุณอาจจะรู้สึกเหมือนกับกำลังพยายามทำเพื่อรักแท้อยู่ไหมครับหรืออาจจะทำเพื่อรักแท้ของเราของกันและกันอยู่ไหมเพราะเห็นภาพของคนหนึ่งที่เหมือนกับกำลังพายเรือเพื่อให้คนที่เรารักเนี่ยมีความสุขอะแม้ว่าเห็นคนที่เรารักเนี่ยไปกอดคนอื่นไปมีความสุขหรือเลือกคนอื่นก็ตามแต่คุณก็ยังคงเหมือนกับห่วงใยยังคงเหมือนกับอยากจะเป็นส่วนหนึ่งที่เหมือนกับพยายามทำเพื่อคนที่เรารักก็พอแล้วอะ ฉันไพ่ใบนี้แค่อยากจะบอกเขาคุณชาวราศีธนูท่านเนี่ยแค่อยากจะบอกแค่นี้แหละว่าคุณอาจจะอยากจะบอกเขาว่ามันคือความรักนะเรายังคงรักเขานะเรายังคงรักเขาสุดหัวใจนะหรือ The Lover หมายความว่ามันยังคงเป็นรักแท้ของกันและกันที่เราเคยทำกันมานะคุณยังคงมอบให้กับเขาอยู่อะเพียงแค่อยากให้เห็นให้เขาเนี่ยหันมาสนใจเราบ้างหันมาเลือกเราบ้างหันมาเห็นความพยายามของเราบ้างนั่นเอง เพราะฉะนั้น The Lover ในที่นี้หมายความว่าชาวราศีธนูท่านเนี่ยในเดือนเมษายนเนี่ยคุณอาจจะยังคงเหมือนกับทำอะไรไปด้วยความรักทำอะไรไปด้วยหัวใจทำอะไรไปเหมือนกับเชื่อมั่นในความรักแท้อยู่แม้ว่าเขาอาจจะไปเลือกคนอื่นแม้ว่าเขาอาจจะมองข้ามไปอ่ะแต่สิ่งที่คุณทำอาจจะเหมือนกับทำเหมือนกับเห็นไหมครับทำโดยที่ตัวเองเนี่ยไม่สนใจเลยว่าว่าตัวเองจะเหน็ดเหนื่อยแค่ไหนจะเจ็บแค่ไหน พอไพ่ใบต่อมาเห็นไหมครับ Three of Swords หรือไพ่สามดาบ ทำนายความรักของชาวราศีธนูท่านว่าเหมือนกับไพ่สามดาบคุณอาจจะเหมือนกับคนที่คนหนึ่งที่ยังเจ็บยังเสียใจเขาอาจจะมองว่าเราไปสร้างปัญหากับเขาก็มีอาจจะมองไม่เห็นความพยายามของเราก็มี แต่สิ่งที่คุณอาจจะเหมือนกับยังทำอยู่ตอนนี้ก็เพราะเหมือนกับยังรักแท้อยู่อ่ะก็เลยยอมถือดาบยอมเป็นตัวร้ายก็มีนะครับยอมเป็นเหมือนกับคนที่คนรักของชาวราศีธนูท่านเนี่ยยอมให้เขามองว่าเราไม่ดียอมให้เขามองว่าเราเป็นคนร้ายกาจยอมให้เรามองค่อยๆเขามองเนี่ยนะครับว่าเราเป็นยักษ์เป็นมารเป็นทศกัณฐ์อย่างเงี้ยแต่เห็นไหมครับคุณอาจจะดูเป็นคนไม่ดีในสายตาเขาดูเป็นคนที่ เป็นยักษ์เป็นมารเป็นทศกัณฐ์ก็จริงนะแต่สิ่งที่คุณทำเนี่ยก็เหมือนกับ The Lover ทำไปเพราะรัก นะครับถึงจะร้ายแต่ก็รักอะประมาณนี้ถึงจะเป็นยักษ์เป็นมารแต่ก็เหมือนกับเพราะรักเขามาก ฉัน The Lover กับไพ่สามดาบไปในที่นี้หมายความว่าชาวราศีท่านคุณอาจจะเหมือนกับเจ็บไปรักไปก็มีแต่เห็นไหมครับคุณรักเขาจนเห็นว่าเขาเนี่ยไปกอดคนอื่นมากกว่าเขามักจะไปกอดคนอื่นหรือไปแคร์คนอื่นหรืออาจจะมองว่าคุณเป็นคนไม่ดีในสายตาเขาอะทั้งที่ดาบเห็นไหมครับคุณอาจจะไม่ได้เป็นคนทำร้ายเขาก็ได้นะ แต่เขามักจะมองว่าคุณเป็นคนร้ายหรืออาจจะมองว่าคุณเป็นคนที่ไม่ดีพอ แต่เห็นไหมครับที่คุณทำไปทั้งหมดเนี่ย The Lover พายเรือ ใครหลายคนอาจจะเคยเหมือนกับแก้ปัญหากับเขามีถือดาบเห็นไหมครับ คอยปกป้องไม่ให้เขาโดนหลอก นะครับ กลัวคนอื่นจะทำเขาเสียใจก็มียังห่วงใยเขาอยู่ก็มี กลัวว่าคนจะถูกคนหลอกนะครับ กลัวเขาจะไปกอดผู้ชายกอดผู้หญิงนะครับ หรือคนรักของคุณที่มีคนใหม่เนี่ย กลัวว่าจะไปเจอคนใหม่หลอก เจอคนใหม่ทำร้าย ก็เลยเหมือนกับไปห้ามนะครับ ไปห่วงใยเขา จนบางทีอาจจะความห่วงใยของคุณหรือความหวังดีของคุณเนี่ย อาจจะทำให้เขาเนี่ยเหมือนกับมองว่าเป็นปัญหาก็มี หรืออาจจะทำให้เขาเนี่ยมองข้ามไปก็มี หรือใครหลายคนอาจจะเหมือนกับหนึ่ง The Lover เลย อาจจะทำแทบทุกอย่าง เช่นให้หัวใจเขา มีหัวใจดวงเดียวเนี่ยให้เขาไปทั้งใจเลยอะนะครับ ยอมเจ็บ ยอมเหนื่อย นะครับ เขามีปัญหาอะไรเราคอยแก้ปัญหาให้เขาช่วยเหลือเขานะครับ อาจจะมีการส่งเสีย อาจจะมีการดูแล อาจจะมีการทำทุกอย่างไปด้วยหัวใจโดยที่ไม่หวังผลตอบแทนก็มี เพราะฉะนั้นหมดทั้งมวลไพ่สองใบนี้หมายความว่าไม่เป็นไรหรอก ถ้าเกิดเขาจะมองข้ามไปไม่เป็นไรหรอกนะ ถ้าเกิดเขาจะทำร้ายจิตใจของชาวราศีธนูท่านเนี่ย ขอเพียงให้คุณยังรักเขา ขอเพียงแค่เราทำไปด้วยหัวใจทำไปด้วยรักแท้เนี่ย ก็เพียงพอแล้ว ใครหลายคนจะบอกเขาแบบนี้แหละ แต่หยุดได้ไหม หยุดมองว่าเราเป็นยักษ์เป็นมาร หยุดบอกว่าเราเป็นทศกัณฐ์นะครับ ทั้งที่เราเนี่ยรักเขา ถึงเราจะร้ายแต่เราก็รัก ถึงเราจะเป็นทศกัณฐ์แต่ก็มีหัวใจที่รักนางสีดาคนเดียวอะ เพราะฉะนั้นคุณก็อยากจะบอกเขาแหละว่าเราทำอะไรผิดพลาดไปอะ เราขอโทษ นะครับ หรือถ้าเกิดเขามีคนอื่น หรือเขานอกใจคุณ หรือเขามองว่าคุณไม่ดี หรือไปเลือกคนอื่นมากกว่าเนี่ย อยากให้เขามองว่าที่เราผ่านมาเนี่ย ที่ผ่านมาเนี่ยเราทำลงไปเนี่ย เราเห็นค่ากันบ้างไหม นะครับ เราไม่ดีกว่าคนอื่นตรงไหน เราไม่ดีพอตรงไหน ทำไมถึงมองข้ามกันไป ทำไมถึงทิ้งกันไปได้ลง นั่นเอง เพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้ขอทำนายดวงชะตาของชาวราศีของท่านว่ารักแท้ที่คุณมอบให้เขาไปเนี่ย คุณอาจจะเหมือนกับถูกเขาทำร้าย อาจจะเจ็บไปรักไป แต่ก็ยังคงรักเขาอยู่ วันนี้เขาจะมองข้ามคุณไป วันนี้เขาจะไปเลือกคนอื่น หรือมีการนอกใจนะครับ แต่วันใดวันหนึ่งเห็นไหมครับ มีไพ่ขึ้นมาเก้าเหรียญ นั่นหมายถึงว่าวันหนึ่งเนี่ยคุณรักของชาวราศีของท่านเนี่ย เมื่อคุณเห็นว่าเขามีความสุขกับคนอื่นนะครับ อย่างน้อยคุณก็เป็นคนคนหนึ่งที่เคยยืนอยู่เคียงข้างเขาอะ เพราะฉะนั้นไพ่เก้าเหรียญที่นี้ขอทำนายว่าคนรักของชาวราศีของท่านเนี่ย เขารู้นะครับว่าคุณคอยห่วงใยคอยดูแลเขามาตลอด คอยสนับสนุนมาตลอด หมายความว่ากลัวเขาลำบาก กลัวเขาจะถูกคนอื่นหลอก กลัวว่าเขาจะเหมือนกับเจ็บปวดเสียใจหรือไม่มีความสุข หรือกลัวว่าเขาจะมีปัญหาอะไรหรือเปล่า ก็เลยคอยถือร่มมาเห็นไหมครับ คอยห่วงใยเขาอีกขนาดคนรักของคุณเนี่ยไปหาคนอื่นนะ คุณก็ยังรักเขา คุณก็ยังคงห่วงใยเขา หรือว่าคนรักของคุณอาจจะเหมือนกับไม่ได้มีคนอื่นนะ แต่อาจจะเหมือนกับมองข้ามคุณหรือทำร้ายคุณเนี่ยนะครับ หรือด่าว่าคุณไม่ให้ความชัดเจน หรือทำร้ายจิตใจคุณแค่ไหนก็ตาม แต่คุณก็ยังถือร่มมากลัวเขาว่าเขาจะไม่สบาย กลัวว่าเขาจะเป็นหวัดหรือเปล่า กลัวว่าเขาหิวไหม กลัวว่าเขาจะไม่มีเงินมีทอง กลัวเขาจะลำบากเสียใจเหมือนกับที่เราเจ็บหรือเปล่า คุณยอมเหมือนกับคนที่เหมือนกับทั้งหมดทั้งมวลไพ่สามใบนี้ คุณยอมถูกทำร้ายจิตใจ ยอมเสียใจ ยอมร้องไห้ เพื่อเห็นคนที่คนรักเนี่ยมีความสุขก็พอแล้วอะอันนี้ไพ่ของดวงชะตาของชาวราศีธนูนั่นเอง เพราะฉะนั้นขอทำนายเลยว่าในเดือนเมษายนเนี้ย ชาวราศีธนูท่านเนี่ยคุณอาจจะมอบรักแท้กับคนที่คุณรักไปแล้วอะแล้ววันใดวันหนึ่งคุณอาจจะเหมือนกับทำนะครับเพื่อคนที่คุณรักเต็มที่แล้วคุณตัดสินใจที่ออกมาเนี่ยขอตอบว่าไพ่เก้าเหรียญ นะครับวันนี้เขาอาจจะมองข้ามคุณไปวันนี้เขาอาจจะเหมือนกับมีความสุขกับคนอื่นมากกว่าวันนี้เขาอาจจะไปเลือกคนอื่นมากกว่า แต่วันใดวันหนึ่งที่คุณหายไปวันใดวันหนึ่งที่คุณเหมือนกับกลายเป็นยักษ์เป็นมารแล้วเหมือนกับถูกเขาเหมือนกับมองข้ามไปมากๆแล้วเนี่ยสุดท้ายไพ่ใบต่อมาครับ Eight of Pentacles ขอทำนายว่าคนรักของชาวราศีท่านที่เขามองข้ามคุณไปเนี่ย มันเหมือนกับกรอบเหรียญน่ะกรอบรูปที่เก็บเหรียญทองเอาไว้ทองคำเอาไว้ที่เหมือนกับมันยังไงก็มันก็มีคุณค่าเสมอ จะเอามาใช้เมื่อไหร่ก็ได้อะ นั่นหมายถึงว่าความรักความดีที่ชาวราศีทำไปเนี่ยผมขอตอบว่าไม่ได้หายไปไหนเลยเหมือนกับคุณทิ้งไว้ในหัวใจของเขาแล้วอะ เหมือนคุณเอาความรักเอาความรู้สึกดีๆแม้ว่าคุณจะถูกทำร้ายในวันนี้เดี๋ยวตอนนี้คุณอาจจะร้องไห้อยู่ตั้งแต่มีนาคมเมษายนเป็นต้นมาเนี่ยตอนนี้คุณอาจจะกำลังร้องไห้ทั้งๆที่ยังเจ็บ เจ็บไปแต่ก็ยังรักเขาอยู่อะนะครับเขาอาจจะมองข้ามคุณไปแต่วันใดวันหนึ่งที่คุณเป็นไพ่เก้าเหรียญ วันใดวันหนึ่งที่คุณออกมาได้แล้วหรือยืนห่างๆเขาแล้วเนี่ยเห็นไหมครับสปอตไลท์แสงไฟเนี่ยส่งมาที่ตัวคุณน่ะ นั่นหมายถึงว่าหมายความว่าชาวราศีทุกท่านเนี่ยวันใดวันนึงที่คุณออกมาวันใดที่วันนึงที่คุณไม่หยุดไม่หลุดพ้นแล้วเนี่ยไม่กลับไปเจ็บ นะครับหรือรักแท้มีแค่ครั้งเดียวแล้วเนี่ยให้รักแท้กับเขาไปแล้วแต่เขาทำร้ายเราให้หัวใจเขาไปแล้วแต่เขาไปเลือกคนอื่นเขาอาจจะมองเราไม่ดีเนี่ยแต่วันใดวันนึงที่คุณออกมาวันใดวันนึงที่คุณตัดสินใจว่าจะพอแล้วเนี่ยกลับกลายเป็นไพ่ขึ้นมาว่าหนึ่งเหรียญครับ นั่นหมายถึงว่าความรักความรู้สึกดีรักแท้ที่คุณมอบให้กับเขาไปเนี่ยมันคือหนึ่งเหรียญน่ะมันไม่ได้หายไปไหนเลยนะมันทิ้งไว้ในหัวใจของเขาแล้วอะ อะไรที่คุณเคยให้เงินทองที่คุณเคยดูแลการ support การใส่ใจคำว่ารักที่คุณเคยพูดไปเนี่ย มันไม่ได้หายไปไหนเลยเหมือนกับทิ้งไว้ในหัวใจของเขาแล้วอะเพราะฉะนั้นไพ่หนึ่งเหรียญหมายความว่าคุณอาจจะอยากจะบอกคนที่คุณรักว่าวันนี้เขาอาจจะมองข้ามเราไปวันนี้เขาอาจจะไม่เห็นค่าเราแต่เห็นไหมครับเราอยากให้เขาว่าวันใดวันหนึ่งถ้าเกิดเขาไม่เหลือใครวันใดวันหนึ่งเขาลำบากวันหนึ่งวันหนึ่งเขาเสียใจเหมือนกับที่เขาเสียใจเหมือนกับที่เขาทำไว้กับเราเนี่ยนะครับเราอยากจะบอกเขาว่าเรายังมีเขายังมีเราอยู่ในหัวใจอ่ะ เขายังมีเราอยู่อ่ะแค่เหมือนกับมันอยู่ในหัวใจของเขาแล้ว นะครับแค่นั้นเอง เพราะฉะนั้นไพ่หนึ่งเหรียญหมายความว่าเหมือนกับคุณทิ้งสิ่งดีเอาไว้ทิ้งของที่มีค่าเอาไว้ทิ้งหัวใจทิ้งความรักเอาไว้ให้กับเขาอะ มันคือความรักมันคือสิ่งดีๆมันคือรักแท้ที่มอบให้กับเขาไปเลย ฉันขอทำนายแบบนี้ว่าคนรักของชาวราศีธนูเนี่ยเมื่อไหร่ก็ตามที่เขามีปัญหาเมื่อไหร่ก็ตามที่เขาอยู่คนเดียว นะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่ฝนตกหรือเขาร้องไห้หรือเขามีปัญหาอะไรก็ตามนะเขาจะกลับมาขอคุณ คืนดีก็มีกลับมาขอพึ่งประโยชน์ก็มีกลับมาขอการช่วยเหลือจากคุณก็มีกลับมาขอหยิบยืมเงินก็มี กลับมาขอความรักแท้คืนก็มีแต่เห็นไหมครับไพ่ใบต่อมา ใครหลายคนเริ่มเป็นไพ่ขึ้นมาแล้วว่า สามดาบ นะครับ แล้วก็ The Lover นั่นหมายถึงอะไร นั่นหมายถึงว่าคนรักของชาวราศีของท่านเนี่ยเขาอยากจะกลับมาขอคืนดีกับคุณวันที่คุณพอหรือวันที่คุณอยู่ได้แล้วอะ แต่เห็นไหมครับคุณอาจจะบอกเขาว่าวันที่เขากลับมาเนี่ยคุณอาจจะอยากจะบอกเขาว่า หรืออยากจะบอกเขาตอนนี้เลยว่ารักแท้เนี่ยมีแค่ครั้งเดียวอะ เห็นไหมครับขอบคุณนะที่ยังคุยกันขอบคุณนะที่เคยรักกันขอบคุณนะที่ให้เราคุยกับเขาอยู่ขอบคุณนะที่ยังรับสิ่งดีๆยังเห็นคุณค่ากันนะ แต่เหมือนกับคุณก็จะบอกเขาเหมือนกันว่าพอรักแท้เนี่ยเรามีให้เธอแค่ครั้งเดียวนะเพราะฉะนั้นก่อนที่จะเลิกกันไปก่อนที่จะจากกันไปก่อนที่จะมองข้ามกันไปเนี่ยถ้าเกิดใครเลิกลาคนรักกันไปนะครับไม่เกินสามเดือนไม่เกินหกเดือนเนี่ยขอตอบว่าคุณอาจจะส่งคลิปนี้ไปให้เขาฟังหรือจะบอกเขาได้ว่าพอรักแท้เนี่ยยังมีกันอยู่หรือเปล่าเพราะมีสิ่งดีกันบ้างหรือเปล่ายังเห็นคุณค่ากันบ้างไหมในสายตาหรือว่าเราไม่เคยมีค่าอะไรเลย เพราะฉะนั้นใครหลายคนอาจจะลองปิดโทรศัพท์นะครับลองไม่ส่งข้อความไปหาเขานะครับลองหายไปจากเขาดูเหมือนกับไพ่สามเหรียญเห็นไหมครับใครหลายคนอาจจะมองว่าเขาอาจจะมองว่าเหมือนกับอยู่ได้ตามปกติเขาอาจจะมีความสุขตามปกติอ่ะ คุณก็เลยลองหายไปดูลองหยุดส่งข้อความลองหยุดการช่วยเหลือลองหยุดติดต่อเขาไปดูซิ เพราะเหมือนกับยิ่งทำก็เหมือนกับเขาก็ยิ่งมองเราเป็นคนไม่ดีเขาอาจจะเหมือนกับหัวเราะยิ่งมีความสุข นะครับยิ่งไม่รู้สึกอะไรกับเรายิ่งทำร้ายเราก็มี นะครับยิ่งไม่แคร์เราก็มี เพราะฉะนั้นไพ่สามดาบกับสามเหรียญใบนี้หมายความว่าชาวราศีราศีของท่านเนี่ยคุณอาจจะตัดสินใจที่จะลองหายไป ลองหยุด ลองหายเขาไปซิลองหยุดข้อความดูซิ ลองไม่ติดต่อเขาไปดูซิลองปิดโทรศัพท์ดูซิ นะครับกลับกลายเป็นว่าไพ่ขึ้นมาถ้าเกิดเขามีคนอื่นเขาอยู่ได้ตามปกติ แต่ผมขอทำนายแล้วว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณหายไปไม่เกินสามเดือนหกเดือนถ้าเกิดกรณีให้เกิดเลิกลากันไปหรือว่าหายไปดูไม่เกินสามเดือนหกเดือนเนี่ย ขอทำนายว่าเขายังเห็นคุณค่าคุณอยู่ นะครับเขายังเห็นคุณค่าในการที่เหมือนกับคุณทิ้งสิ่งดีเอาไว้ในหัวใจเขาทิ้งความสุขทิ้งความรักแท้ให้กับเขาไปอะ แต่การหายไปของคุณเนี่ยบางทีเขาอาจจะพิสูจน์ว่าถ้าเกิดเขาไม่เหงาเนี่ยไม่มาใช่หรือเปล่าถ้าเกิดเขาไม่อยู่คนเดียวไม่มีปัญหาอะไรเนี่ยเขาไม่เห็นค่าเราหรือเปล่า เพราะฉะนั้นสามเหรียญกับสามดาบหมายความว่าถ้าเกิดเขาไม่เลิกลากับอีกคนนึงเขาก็ไม่กลับมาหาคุณหรือไพ่สามเหรียญหมายความว่าถ้าเกิดเขาไม่มีปัญหาอะไรไม่ต้องการความช่วยเหลือก็คงไม่กลับมาเพื่อผลประโยชน์ก็มี ฉะนั้นไพ่ใบนี้หมายความว่าคุณอาจจะต้องตัดสินใจเลือกแล้วนะว่าคุณจะทนต่อไปหรือเปล่า คุณจะกลับไปหาเขาหรือเปล่าหรือว่าการหายไปของคุณเนี่ยมันเป็นการพิสูจน์แล้วว่าเรามีค่าบ้างไหมเขากลับมาเพราะรัก เขากลับมาเพราะรักแท้เห็นคุณค่าเราจริงๆหรือกลับมาเพราะผลประโยชน์หรือกลับมาเพราะเหมือนกับไม่มีใครนั่นเอง ฉะนั้นทั้งหมดทั้งมวลไพ่สามใบนี้สี่ใบนี้ ทำนายดวงชะตาของชาวราศีธนูหรือการแนะนำนะว่าคุณลองหายไปดูซิถ้าเกิดภายในช่วงของสามเดือนถึงหกเดือนถ้าเกิดเลิกรากันไปไม่เกินนี้แล้วเขากลับมาเนี่ยนั่นหมายถึงว่าเขายังเห็นคุณค่ากลับมาเพราะรักแท้ผลประโยชน์ด้วยก็ส่วนหนึ่ง แต่เกิดการหายไปของคุณเนี่ยเกินสามเดือนเกินหกเดือนเนี่ยแล้วเขาหายไปเลยนะ ไม่สนใจเราแต่กลับมาตอนที่เขาเลิกกับคนอื่นแต่กลับมาตอนที่มันสายเกินไปเนี่ยแต่กลับมาตอนที่เขาไม่เหลือใครเนี่ย นั่นหมายถึงว่าเขาอาจจะเหมือนกับไพ่สามเหรียญสามดาบอะ หมายความว่าเขาอาจจะเหมือนกับ กลับมาแต่ก็อาจจะทำร้ายคุณอีกกลับมาแต่เหมือนกับไม่คุณไม่ได้มีค่าอะไรนอกจากการกลับมาเพื่อนกับเขาไม่เหลือใครแล้วถึงกลับมาเลือกคุณจริงๆนั่นเอง เพราะฉะนั้นทั้งหมดทั้งมวลไพ่ชุดนี้หมายความว่าคุณมีสิทธิ์ที่จะตัดสินใจในการที่เป็นเหมือนกับ employer ได้นะ นั่นหมายถึงว่าดวงชะตาของชาวราศีของท่านเนี่ยคุณอาจจะเป็นคนคนหนึ่งที่ไม่จำเป็นต้องมาเป็นแบบนี้ ไม่จำเป็นต้องเป็นของที่ไม่มีค่า ต้องมาทนอยู่แบบนี้เพราะสามเหรียญหมายความผู้ชายคนหนึ่งที่ไม่มีเสื้อใส่เห็นไหมครับไม่มีเหลืออะไรเลยให้ไปจนไม่เหลืออะไรแล้วอะใครหลายคนอาจจะเหมือนกับเราให้เขาไปแม้กระทั่งเงินทองชีวิตหัวใจของเราเนี่ยเราให้เขาไปหมดแล้วอะนะครับอยากได้อะไรเรายอมให้เขาหมดทุกอย่างให้ไปหมดทั้งตัวให้ไปหมดทั้งใจเลยไพ่สามเหรียญก็เลยบอกชาวราศีท่านว่าเหมือนคุณทำทุกวิถีทางแล้วเฮ็ดทุกวิถีทางแล้วอะนะครับทำทุกวิถีทางเพื่อให้เป็นความรักเพื่อให้เกิดรักแท้เพื่อเห็นคุณค่าเพื่อให้เขามีความสุขก็มีนะครับแต่บางทีเขาอาจจะทำร้ายคุณเกินไปแต่บางทีเขาอาจจะทำให้คุณเจ็บปวดเสียใจหรืออาจไปเลือกคนอื่นเกินไปอะจนเหมือนกับบอกว่าทำให้ตัวคุณเองเนี่ยมันดูไร้ค่าไปเลยก็มีเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้บอกชาวราศีแค่นั้นเองว่าใครก็ตามถ้าเกิดทำแล้วไม่มีค่าอะไรเนี่ย Employer ครับคุณมีคุณค่าคุณมีเสื้อผ้าใส่นะครับคุณมีตัวตนที่เป็นตัวคุณเองอยู่แล้วอะฉันไพ่ใบนี้บอกชาวราศีธนูไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายหรือกระเทยหรือเกย์ก็ตามนะหรือทอมดี้ก็ตามดูได้หมดทุกเพศทุกวัยเลยหมายความว่าถ้าเกิดคุณทำไปแล้วไม่มีคุณค่าอะไรเนี่ยอยากให้คุณลองหยุดทำแล้วกลับมาดูตัวเองบ้างว่าเราเนี่ยไม่มีค่าจริงๆหรอเพราะ Employer หมายความว่าคุณมีหน้าที่การงานมีความสุขสามารถเลือกได้ด้วยซ้ำว่าจะรักใครต้องการใครหรือไม่ต้องการใครอ่ะคุณมีสาสามารถเป็นเหมือนกับพระราชาถือถ้วยในมือ Employer มีบ้านที่ยิ่งใหญ่มีครอบครัวที่อบอุ่นอ่ะคุณสามารถมีความรักที่ดีได้นะมากกว่าการที่ทำอะไรไปก็เหมือนกับไพ่สามเหรียญทำอะไรไปก็เป็นเหมือนกับไพ่สามดาบกลายเป็นทศกัณฐ์กลายเป็นยักษ์เป็นมารกลายเป็นสิ่งที่ไม่ดีสำหรับเขาหรือกลายเป็นคนที่ไม่ดีสำหรับเขาอะหมายความว่าทำอะไรไปแล้วเหมือนกับไม่มีความหมายไม่มีคุณค่านั่นเองเพราะฉะนั้นเกิดทำอะไรไม่มีคุณค่าลองออกมาหยุดพักลองหายไปดูซิแล้วดูว่าเขาเนี่ยเลือกเราหรือรักเราหรือเห็นคุณค่าเราบ้างหรือเปล่ามากกว่าการที่คนทำอยู่แบบนี้ทำทุกวิถีทางอยู่แบบนี้จนที่เขาไม่เห็นค่าเลยอะเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้ก็เลยหมายความว่าชาวราศีอาจจะเหมือนกับลองนิ่งๆดูลองค่อยๆทำดูลองใจเย็นๆดูอย่าเพิ่งเหมือนกับใช้อารมณ์อย่าเพิ่งไปต้องการมันมากบางอย่างบางทีคุณฝืนทำมากเกินไปบางทีคุณต้องการมากเกินไปมันก็เลยกลายเป็นปัญหาก็มีนะครับนี่คือไพ่แนะนำด้วยมาดูความรักของชาวราศีธนูในเดือนเมษายนแล้วก็การทำนายดีกว่าจะเป็นยังไงบ้างไพ่ควีนถือเหรียญครับขอทำนายว่าคนรักของชาวราศีธนูท่านเนี่ยเขายังรู้นะครับว่าควีนถือเหรียญน่ะเขารู้ว่าคุณเหมือนกับอาจจะมอบที่นอนซื้อที่นอนให้เขานอนซื้อของแพงๆให้เขาอยากใช้อ่ะหรืออาจจะเหมือนกับทำให้เขามีความสุขทำให้เขามีความมั่นคงทำให้เขามีคุณค่ามากๆเลยอ่ะทำให้เขามีการอุปถัมภ์มากๆเลยเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้บอกชาวราศีท่านว่าคนรักของชาวราศีท่านเนี่ยผมขอทำนายเลยว่าเขารู้ครับว่าคุณดีเขามากแค่ไหนและถ้าเกิดใครเลิกรากันไม่เกินสามเดือนถึงหกเดือนเนี่ยขอตอบเลยนะครับว่าเขายังกลับมารักคุณมันคือความรักมันคือความมั่นคงมันคือความปลอดภัยของเขาเลยอ่ะเขาถึงยังกลับมาติดต่อกลับมาพูดคุยกับคุณอยู่หมายความว่าถ้าเกิดใครเลิกรากันไม่เกินสามเดือนหกเดือนคนรักยังกลับมาเห็นคุณค่ายังกลับมาทำดีแต่เห็นไหมครับทำไมถึงกลับมา ไพ่ใบนี้ควีนถือเหรียญครับ คนรักของชาวราศีธนูท่านเนี่ยเขาคงอยากจะบอกคุณนะว่าขอบคุณนะ ขอบใจนะที่เหมือนกับช่วงหนึ่งผ่านชีวิตกันมา ขอบคุณที่ทำทุกอย่างเพื่อเขา ขอบคุณที่เคยดูแลเคยใส่ใจ แต่เขาอาจจะไม่เลือกคุณ แต่เขาอาจจะมองข้ามคุณไป แต่เขาอาจจะเข้าใจคุณผิด แต่เขาอาจจะเลือกคนอื่น นะครับ หรืออาจจะเหมือนกับทำร้ายคุณไปอ่ะ แต่พอรู้ว่าคุณเริ่มไม่ทน เริ่มไม่แคร์แล้ว เริ่มไม่นิ่งแล้ว เริ่มจะหายไปแล้ว กลับกลายเป็นไพ่ควีนถือเหรียญอ่ะ ผมขอทำนายว่าคนรักของชาวราศีธนูท่านเนี่ยกลับมาเห็นคุณค่ากลับมาเหมือนกับเห็นความมั่นคงเห็นความจริงใจ กลับมารักคุณกลับมาเลือกคุณนั่นแหละ ในตอนที่คุณเริ่มจะไปเริ่มจะนิ่ง เริ่มจะเหมือนกับมองเห็นคุณค่าตัวเองมากขึ้นแล้วอะ เพราะฉะนั้นเหมือนของไพ่ชุดนี้อยากจะบอกชาวราศีราศีธนูในเดือนเมษายนเป็นต้นไปว่าเริ่มกลับมาเห็นคุณค่าตัวเองได้แล้ว ยิ่งคุณเห็นคุณค่าตัวเองเท่าไหร่ยิ่งคุณรักตัวเองมากเท่าไหร่ยิ่งคุณมั่นใจตัวเองเท่าไหร่เนี่ยให้ไปจนไม่เหลืออะไรเท่าไหร่เนี่ยคุณก็ยิ่งมีค่าในสายตาของคนที่คุณรักมากขึ้น แต่ถ้าเกิดคุณยิ่งฝืนทำนะครับ ยิ่งไปทำอะไรที่มันเหมือนกับทำแล้วเขาไม่ต้องการเนี่ย ยิ่งพยายามไปทำอะไรไม่มีค่าเนี่ยทำไปเนี่ยก็เป็นอยู่แบบนี้ เพราะฉะนั้นอาจจะลองหายไปลองหยุดการติดต่อเพื่อดูว่าเขาเห็นคุณค่าแล้วบ้างไหม ก็ทำนายไปแล้วว่าเขาจะเห็นคุณค่าคุณนะครับ ไพ่ใบต่อมา Ten of Cup ขอทำนายความรักของชาวราศีท่านว่าเหมือนกับสิบถ้วยหรือ Ten of Cup เลย คุณอาจจะเหมือนกับผู้ชายคนที่นั่งเล่นดนตรีนะครับ เอาแมวเอาหมามาให้เขาเลี้ยงอ่ะ ยังคงทำสิ่งนี้เพื่อกับคนที่คุณรักอยู่อ่ะ เพราะฉะนั้นไพ่สิบถ้วยใบนี้ขอตอบว่าถ้าเกิดคุณสองคนเป็นครอบครัวกันเป็นคู่รักกันจริงๆเนี่ย ขอตอบแล้วว่าภายในสามเดือนหกเดือนเนี้ยจะมีการกลับมาพูดคุยกลับมาทำสิ่งดีๆกลับมาเป็นครอบครัวกัน ซึ่งทำนายเลยครับถ้าเกิดใครเลิกรากันไม่เกินสามเดือนหกเดือนหรือการนอกใจหรือมีปัญหากันก็ตามนะ ขอทำนายว่าจะกลับมารักกันมากกว่าเดิมจะกลับมาเข้าใจจะกลับมาอบอุ่น เพราะมันคือรักแท้ครับ The Lover ไม่มีใครพยายามทำกับเขาขนาดนี้ ไม่มีใครรักเขาเท่ากับชาวราศีธนูที่เหมือนกับไปดูแลเขาพาเขาไปกินข้าวขับรถพาเขาไปนู่นไปนี่หรืออาจจะเหมือนกับ ทำทุกสิ่งทุกอย่างให้กับเขาแล้วแม้กระทั่งชีวิตคุณหรือเงินทองคุณหรือทรัพย์สินคุณเนี่ยให้ใจไปจนเหมือนกับตัวเองไม่มีเสื้อผ้าใส่อะให้ไปจนเองตัวเองตัวเองไม่เหลืออะไรเลยให้ไปจนตัวเองเดือดร้อนให้ไปจนตัวเองเหมือนกับเจ็บร้องไห้เสียใจเห็นไหมครับกลายเป็นยักษ์เป็นมารกลายเป็นคนไม่ดีไปเลยอะ ให้ไปจนตัวเองไม่แบบกลายเป็นคนไม่ดีไปแล้วอะนะครับแต่คนไม่ดีคนนี้ก็สิบถ้วยอะ นั่นหมายถึงว่าความรักที่ชาวราศีทำอะไรไปตอนนี้เขาอาจจะมองว่าคุณเป็นไม่ดีอาจจะไปเลือกคนอื่นอาจจะมองเห็นคุณค่าคุณ แต่ทำนายว่าในเดือนเมษายนเป็นต้นไปเนี่ยเขาจะกลับมาเป็นครอบครัวจะกลับมานึกขึ้นได้ เขาจะกลับมาเหมือนกับนึกถึงสิ่งดีที่คุณทำเอาไว้กลับมาเลือกความรักที่เข้าใจเขามากที่สุดหรือกลับมาเพราะรักแท้ มันอาจจะเป็นการแต่งงานกันอาจจะมีการมั่นหมายอาจจะเป็นคนที่เคยมีครอบครัวมีลูกกันมาก่อนเขาอาจจะทำอะไรไปด้วยอารมณ์มองไม่เห็นคุณค่าคุณแต่คุณให้ไปจนไม่เหลืออะไรแล้วมันไม่ได้หายไปไหนเลยนะ มันอยู่ในบ้านหลังนี้แหละมันอยู่ในหัวใจของเขาเนี่ยแหละ เพราะฉันขอทำนายเลยครับ ไพ่ตำแหน่งที่เก้า The Star ทำนายดวงชะตาของชาวราศีของท่านในเดือนเมษายนว่า The Star ครับ นั่นหมายถึงว่าวันนี้คุณอาจจะรู้สึกสูญเสีย แต่ The Star หมายความว่าคุณยังมีคุณค่า ยังมีเดินทางต่อได้นะ ยังมีทิศทางที่เหมือนกับคุณอยากจะมีดวงเนื้อคู่ อาจจะมีดวงที่เหมือนกับพบเจอรักแท้ได้อีกนะ เพราะรักแท้อาจจะมีแค่ครั้งเดียวสำหรับคนนี้ แต่คุณอาจจะมีรักแท้พบเจอคู่ของคุณ ครอบครัวของคุณ คนที่อยากจะเป็นคู่คุณจริงๆ คนที่เหมือนกับ อยากจะแต่งงาน อยากจะอยู่ดูแลกัน อยากจะเหมือนกับจับมือกันไว้แบบนี้ ไม่ทิ้งกันไปไหนต่อให้ลมจะเปลี่ยนทิศอะ เพราะฉะนั้น The Star หมายความว่าทำนายดวงชะตาของชาวราศีว่าคุณเป็นคนที่เหมือนกับดวงมหาเสน่ห์ ดวงมีเสน่ห์อยู่แล้ว ดวงมีโอกาสเรื่องความรักมากมายอยู่แล้ว ที่จะพบเจอเนื้อคู่ ฉันขอทำนายว่าชาวราศีธนูท่านเนี่ยดวงคุณมีเนื้อคู่นะ ดวงคุณเป็นครอบครัวที่อบอุ่น คุณมีแต่งงาน มีลูกนะครับ มีคนมาดูแลอุปถัมภ์ มีคนมาเมตตาคุณนะ แต่บางทีถ้าเกิดคุณทำอะไรไปแล้วไม่มีคุณค่าอะไร ทำไปแล้วโดนนอกใจเนี่ย นั่นอาจจะไม่ใช่คู่ของคุณ นั่นอาจจะไม่ใช่ที่ของคุณ นั่นอาจจะไม่ใช่ครอบครัวหรือเนื้อคู่ของคุณนั่นเอง เพราะฉะนั้นเกิดใครเลิกรากันไปไม่เกินสามเดือนหกเดือนเนี่ย ขอตอบว่าเขาจะกลับมาขอโอกาส กลับมาดูแลคุณ กลับมารักกันมากกว่าเดิม แต่เกิดคุณเลิกรากันไปเกินหกเดือน ขอตอบว่าคุณอาจจะหลุดพ้นไปเจอความรักที่ดีกว่าเดิม ออกไปเจอหนทางของคุณ ออกไปเจอความรักที่เป็นรักแท้ของคุณจริงๆอ่ะ เพราะรักแท้คุณอาจจะให้เขาไปแล้วแค่ครั้งหนึ่งอ่ะ นะครับ ฉันไพ่ใบต่อมาครับ สามไม้เท้า บทสรุปความรักของชาวราศีธนูหลายๆท่านในเดือนมีนาคมเมษายนเนี้ยนะครับ คือถ้าเกิดใครรอคนรักตั้งแต่เดือนสามเนี่ยมันมีนะ ที่รอมาตั้งแต่เดือนที่แล้วแล้ว จนถึงตอนนี้ ขอทำนายเลยว่าถ้าคุณอยากคุณเนี่ยรอเขาอีกสามเดือนคือกลางปีนี้แหละ เพราะถ้าเกิดใครเลิกราคนรักไม่เกินสามเดือนหกเดือนเนี่ยอยากให้คุณรอคนรักคุณเนี่ยอีกสามเดือน หรือใครเพิ่งมาดูคลิปเนี้ย อยากให้คุณรอคนที่คุณรักอีกสามเดือนก่อน นะครับ ถ้าเกิดภายในสามเดือนเนี้ยหรือหกเดือนเนี้ยเขาไม่กลับมาหาคุณแล้วเนี่ย คุณอาจจะเหมือนกับคนคนหนึ่งที่ควรจะปล่อยวางได้แล้ว ควรจะไปเลือกคนที่เขาอยากจะอยู่กับคุณ นะครับ คนที่เขารอคุณได้ คนที่เขารอคุณจากที่ไหนสักแห่งหนึ่ง อาจจะเป็นคู่ของคุณจริงๆ อาจจะเป็นคนรักของคุณจริงๆ อาจจะเป็นครอบครัวของคุณจริงๆที่เหมาะสมกว่า อบอุ่นกว่า เข้าใจมากกว่า ก็ได้นั่นเอง ฉันขอทำนายเลยว่าชาวราศีของท่านในเดือนมีนาคมเมษายนเนี่ยเป็นต้นไปเนี่ยจนถึงธันวาคมเนี่ยมีสิทธิ์พบเจอความรักที่อบอุ่น พบเจอความรักที่อุปถัมภ์ พบเจอชาวต่างชาติ หรือผู้ใหญ่ใจดี เป็นคู่รัก นะครับ เข้ามาเป็น The Lover เป็นอย่างน้อยเป็นคู่รัก แต่อาจจะเหมือนกับมองถึงการแต่งงาน มองถึงการสร้างครอบครัว มองถึงการอยู่ด้วยกันไปตลอดชีวิตอยู่กันนานๆน่ะ แต่ถ้าเกิดคนเก่ากลับมาเนี่ย ก็ขอตอบว่าจะกลับมาเพราะความรักที่มันเหมือนกับ เขาเห็นว่าคุณเป็นคนคนหนึ่งที่ยืนรอเขาขนาดเนี้ย ทนกับเขาขนาดเนี้ย ทำดีกับเขาขนาดเนี้ย คงไม่มีใครหรอก เพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้ก็เลยบอกชาวราศีท่านว่า พยายามทนให้ถึงที่สุด พยายามรอให้ถึงที่สุด รอจนหมดรัก รอจนหมดแรง นั่นเอง ไพ่ใบสุดท้ายครับ ไพ่ Oracle ทำนายดวงชะตาของชาวราศีธนูท่านว่าวาลิซ่า The Beautiful ไพ่ใบนี้บอกชาวราศีธนูท่านว่าคุณเป็นคนคนหนึ่งที่มีความรัก มีความสุข มีบ้านที่มั่นคง มีเสน่ห์ มีความหมายเป็นอะไรที่มันมีเหมือนกับสวยงามอยู่แล้วอะเพราะฉะนั้นใครหลายๆคนผมขอทำนายแบบนี้แล้วกันว่า คุณเป็นคนที่หน้าตาดี มีเสน่ห์ มีคุณค่า มีบ้านที่ยิ่งใหญ่ มีหัวใจที่ยิ่งใหญ่ มีความรักที่มั่นคง มีความรักที่ยิ่งใหญ่อะนะครับ แม้คุณจะทำอะไรผิดพลาดไปหรือว่าเขาอาจจะมองคุณไม่ดีก็ตามนะ แต่เห็นไหมครับ คุณยังเป็นคนสวยงามเสมอ ชีวิตของคุณหรือความรักของคุณเนี่ยยังคงสวยงาม ยังคงมีสิ่งดีๆยังมีความที่อยู่ของคุณสักที่หนึ่งเนี่ย ที่ที่เหมาะสมเนี่ย รอคอยคุณอยู่อยู่แล้ว นั่นเอง เพราะฉะนั้นขอตอบว่าดวงชะตาของชาวราศีของท่านจากนี้ไปเนี่ย จะมีแต่ความสุข จะมีแต่ความสวยงาม จะมีแต่ความบริบูรณ์ ใครเลิกลากันไปก็จะกลับมาเป็นครอบครัวกลับมาคืนดีกัน กลับมาให้โอกาสกันอีกครั้งหนึ่ง แต่เกิดใครเลิกเลิกลาไปแล้วเนี่ย ก็ขอตอบว่าถ้าเกิดใครเลิกลาหรือตัดสินใจพอแล้วเนี่ย ก็จะพบเจอบ้านหรือที่ที่มันเหมาะสมกับเรา หรือชีวิตที่สวยงามมากกว่าเดิม จากนี้ไป ขออวยพรด้วย แล้วก็ขอทำนายให้ด้วย นั่นเอง ก็ขอบคุณชาวราศีทุกท่านที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับ ฝากกดติดตาม ฝากกด subscribe ด้วยนะครับผม และใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวกับผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับ รายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกัน สำหรับวันนี้สวัสดีครับ